พี่พิงวาพาซ่า สวัสดีค่ะพบกับช่องพิงวาพาซ่า
อืม
ซ่า
อยู่ไหนเนี่ย คลองบาง หลวง มาทำอะไร
มาทำกิจกรรม
มาทำกิจกรรมใช่ไหม
ใช่
ติดคลองเลยนะ อยู่แถวเพชรเกษม จอดรถที่ไหน
วัด
เอว่าจอดรถที่ไหน วัดอุ้ยเรือมา เรือมา bye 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 ใหญ่ bye bye พี่เขาจะขึ้นเหรอ เอ้า ไม่สนใจเลย จอดรถที่วัดคูหาสวรรค์แล้วเดินมา
ใช่
ใช่ไหมคะ
ใช่
แล้วก็มีกิจกรรมให้ทำ เดี๋ยวตามไปดูเอวาจะทำกิจกรรมอะไรบ้าง
มีทำคลิปด้วยแอบบอกไว้
ทำกิ๊บ
สปอย
spoil <laughs> โอเค
มีนะอาหารปลาด้วยนะ
ให้อาหารปลาด้วย นี่นะคะ ทางเข้าตรงนี้เป็นโรงเรียนสุธรรม วัดคูหาสวรรค์ เข้ามาก็จอดขวามือ
มีของเล่นขายข้างหน้าด้วยนะคะ เราได้กระเทียมมา3 อัน
<laughs> ตรงนี้แล้วก็จอดขวามือที่มอเตอร์ไซค์มุดๆเข้าไป
ร้อนมุกมุกเลย
เนี่ยมันเป็นซอยเล็กๆเล็กๆอย่างเงี้ย
ห้ามขึ้นสะพานนะ
นี่ขากลับเขาบอกว่าอย่าขึ้นสะพานไปนะให้เลี้ยวขวาไปตรงนี้ ไป ไปเดินไปเลย หาไม่ยากนะคะ เพราะว่าชุมชนวันธรรมดาเนี่ยดูคนไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะคะ เดินตรงไปเรื่อยๆเลยค่ะ ตรงไหนคนเยอะๆนะคะ ตรงนั้นเลย <laughs> เป็นบ้านศิลปินนะคะ แล้วก็มีกิจกรรมให้ทำ เลยไปก็จะมีอีกร้าน2ร้านนะคะ ลองตามเอวาไปดูค่ะ ข้าวกินก่อนได้ไหมอะ
ไม่ได้ฮะ มีน้องเป็ดด้วยนะ
อาหารปลาเดี๋ยวขากลับก่อนขอเดินไปรอบนึงก่อนนะ
คนชะปอง
โอ้โหแมวเต็มเลยอ่ะ
มาขอดูหน่อย นี่ ทุกคน
โอ้โห จ้ะไปก่อนเดินตรงก่อนจ้ะ
อยากได้ ขอดูก่อน
ขากลับเราต้องกลับทางเดิมอยู่แล้ว
ขอขากลับหนึ่งตัวได้ไหม
จ้ะไปแต่ตอนนี้เดินก่อนนะจ๊ะ ไม่ขีดไทยโบรา
อยากได้คุโรมิ
ณ
โอ้โห
ไป
ไม่ขีดกินได้ไหมมะ ไม่ขีดกินได้ไหมวะ
โว้ยไม่ขีดบ้านเธอสิ
<laughs>
มา
โอ้สวยมาก
สวยมากใช่ไหมคะ นี่ไง
แท็กซี่
แท็กซี่ นี่ไงเอวา พี่ว่า นะ
บอกเลยว่า
สิงโตไหมคะ
ทุกคน ทุกคนหนูบอกเลยว่าหนูวาดคนยังเป็นคนแบบน่าเกลียดน่าเกลียดอย่างกับก้างปลาอยู่เลย
เนี่ยบ้านของเล่น
รถแวนจิ๋ว
อืม
รถแวนจิ๋วกับโมเดล E
อืม อืม
มาดูสิ ตัวอะไรเนาะ
คิตตี้เหรอ
มาม่าตัวอะไรเนาะ
ตัวอะไรเนาะคืออะไร
มาม่ามาม่า
นี่ดูของเล่นนี่ นี่ของเล่นสังกะสี
คืออะไรของเล่นฝั่ง
สังกะสีก็ไก่เป็ดพวกนี้ไงมันเป็นสังกะสีน่ะ ดูแม่เป็ดกับลูกเป็ดดิ
I don't care. I don't care.
ตรงไปก่อนเหรอ
จะกิน
นี่เขาให้ปลาไม่ได้เธอ นี่ไงถึงแล้วโอ้โหนี่ขนาดวันธรรมดา
น่ากิน
โอ้โห เอวา ป้า ไม่น่าเชื่อ
เสียงรองเท้าพี่เขา
วันธรรมดานะเนี่ย
มันธรรมดา
โอ้โห
อันนี้ไม่ได้เรียกว่าวันธรรมดา
โอ้โห
ดูจากรองเท้าก็รู้ว่าคน
โอ้โห
เยอะ บวก
เพียบเลยจ้าเพียบ
ใช้ทำโดย
ระบายสีกล่องไม้ไหมเอวา เอวาระบายออกมามันจะหน้าตาเป็นพี่เขาปะ ฮะ ไปไหนกัน ชอบเลยไปบอกพี่ก่อน เอาเส้นหนึ่งใช่ไหมคะหรือเอาพวงกุญแจเอาสร้อยคอเหรอลูก เอาสร้อยใช่ไหมเอายังอ๋อจ่ายตรงนู้นก่อนโอเคอ่ะไปจ่ายเงินตรงนู้นก่อน ทำกิจกรรมอะไรต้องแวะมาตรงนี้นะคะบอกเขาก่อนแล้วก็ชำระเงินแล้วค่อยมารับอุปกรณ์ตรงนี้นะคะ สร้อยเป็นเอ็นแล้วก็จะทำสร้อยคอหรือสร้อยข้อมือทำอะไรก็บอกพี่เขานะคะ
แบบนี้นะคะ แล้วก็ร้อยเข้าไปได้เลย
ที่นี่ก็เส้นละ100นะคะ ลูกปัดเยอะมากค่ะ ออกแนวเป็นหินสีๆนะ อยากได้โทนไหนก็เลือกเอา มีวาดรูปด้วยนะคะ วาดรูปทำปฏิทินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือลูกปัดเนี่ยเยอะ เยอะจริงๆ ใจเย็นๆ ค่อยๆออกแบบนะคะ น้องๆวัยรุ่นเยอะมาก เต็มร้านเลย แล้วเขาก็มีร้านกาแฟด้วยนะคะ สามารถสั่งกาแฟมาดื่มได้ คุณเอวาไม่ให้แม่ช่วยเลยนะคะ นางก็ออกแบบร้อยของนางไปคนเดียวค่ะ สักพักหนึ่งก็เสร็จแล้ว เสร็จแล้วก็เอามาให้พี่เขาผูกให้นะคะ พี่เขาก็จะวัดข้อมือให้อีกทีแล้วก็ผูก ก็จะมีป้ายบอกนะคะว่าถ้าเราจะผูกเองเนี่ยต้องผูกกี่ทบยังไงบ้างนะคะ แปะอยู่ที่เสาข้างๆเนี่ยค่ะ ที่บ้านศิลปินนี่มีชั้น2ด้วยนะคะ ถ้าที่นั่งชั้นล่างเต็มเนี่ยสามารถขึ้นมานั่งที่ชั้น2ได้ คนโล่งกว่าเยอะเลยนะคะ เราก็หยิบลูกปัดมาให้ครบแล้วค่อยขึ้นมานั่งที่บริเวณชั้น2นะคะ เหมือนจะเป็นแกลเลอรี่นะคะ มีรูปวาดเต็มไปหมดแล้วก็ลมโอเคอยู่ค่ะ มีพัดลมพอจะช่วยได้อยู่นะคะ แม่ชอบภาพนี้นะคะ สวยมากเลย ถ่ายรูปเป็นที่ระทึกหน่อยนะคะ ด้านบนเนี่ยมีรูปแขวนอยู่เต็มไปหมดเลยนะคะ แล้วก็มุมที่ไม่ค่อยมีคนก็เยอะด้วยนะคะ ก็เลยมาแอบถ่ายรูปที่ข้างบนนี้จะดีกว่านะคะ
เอง
เอทำเองแต่พี่ปลูกให้ใช่ปะ
ใช่
เรือมาพอดีเลย ระวังตกน้ำนะลูก
อะไรพอดี
เรือมา เขาไม่เรือนักท่องเที่ยวเหมือนดำเนินอ่ะ บ๊ายบาย <laughs> เดี๋ยวค่อยมาให้อาหารปลาเนาะ
เอา bye bye หนูด้วยอ่ะ
ใช่ก็หนูบ๊ายบายเขาอะ ไปต่อ ไปเลยเดิน เราอยู่ตรงไหนเนี่ย โอ้ปลาเพียบปลาเพียบเลย <laughs> มันนึกว่าของกินเหรอ เอาไปลูกไป โอ้โห ไปค่ะ go go <laughs> นี่ก็บ่ายพอดี แดดกำลังเพลินเลย
มันอ่านว่าอะไร
ฮะ Welcome to บ้านศิลปิน ว้าว
เลย
ไปเดี๋ยวค่อยมาให้ ไปก่อน go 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 โอ้ <laughs> ถึงแล้ว เอาเสื้อไหม กล้าใส่ไหม ไปแล้วลุยแล้ว เธอ <laughs> เธอจะทำอันนี้เหรอ เธอทำเสื้อไหม ไหนเธอจะทำกิฟ
ไหนกิฟอะ
เธอบอกเธอนี่ไงกิฟ
กิฟยังไงอะ
กิฟพี่ก็ให้มาตกแต่งไง
กิฟแบบไหนอะ
นี่ไง เอากิฟอย่างนี้ไง แล้วก็มาตกแต่ง
นึกว่ากิฟแบบที่
กิฟหนีบผมมาลาเธอ นี่ไงนี่ให้ดูตัวอย่าง
อ๋อ
ใส่ชื่อ อย่างนี้ แล้วก็มีกิฟเล็กๆด้วยอย่างนี้ อย่างนี้
นะ
เอาสิ่งที่ได้ใช้มาลูก
อันนี้มาอีกร้านหนึ่งแล้วนะ
ร้านพึ่งศิลป์ใช่ไหม ทำอะไร ทำอะไร
กิ๊บ
กิฟหนีบผม
มีที่คาดผมด้วย
เพชรเงี้ย นี่วันธรรมดานะ ดูคนดิ โอ้โห
แต่ก็ไม่เยอะเท่าเมื่อกี้หรอก
<laughs>
เมื่อกี้คือดูรองเท้าก็รู้ว่าคนเยอะมาก
อันนี้เดินเข้ามาลึกกว่าไง ร้านนั้นเขาอยู่ริมมากกว่าใช่ป่ะ
มีให้อาหารปลา
<laughs> อันนี้ก็ทำง่ายๆ ทากาวก่อนอันนี้ วาดกาวลงไป แล้วก็เอาเพชรมาจุ๊บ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 ใส่ไปนะ เดี๋ยวรอดูตอนเอวาทำเสร็จ กิฟตัวนี้นะคะ ราคา 80 บาทนะคะ แล้วก็ติดได้มากตามที่เราต้องการ จะเอาเพชรกี่เม็ดก็ได้นะคะ ส่วนลูกปัดของร้านนี้นะคะ จะเส้นหนึ่ง 60 บาทถูกกว่านะคะ แต่ว่าตัวเม็ด เบดเขาเนี่ยออกมาเป็นแนวพลาสติกแบบดูเด็กๆกว่าอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ก็ลองเลือกดูค่ะว่าชอบแบบไหน แบบมีตัวอักษรก็มาร้านนี้ได้ค่ะ เรือนักท่องเที่ยวเยอะมากเลยอ่ะ เนี่ยเรือแบบเนี้ย เงียบไปหมดเลย
งา bye bye แทบทุกลำเลย
ดัก bye bye ทุกคนเลยใช่ปะใครจะเห็นตัวน้อยเล็กๆตรงนี้บ้าง
เห็นทุกคน ยกเว้นคนที่ไม่หมอ
แกะได้ไหม แกะออกไหม
ไอเก็บบ่ได้
แกะบ่ได้ แกะบ่ได้ อ้าว
เคยเห็นคนเขาทำเอาอันนี้มาทำกระทงกันด้วย
ใช่ ที่เขาจุ่มน้ำแล้วมันก็ติด เธอให้เยอะหน่อยเลย เธอต้องเรียกเขาก่อนมาแล้ว ปุกผัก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 
กินไม่ได้ มามะ
ว้า
ใหญ่กว่าปากหนูอีกอะ
อู้อู้
สีส้ม
สงบจัง ว้าย
อ๋อเหรอสำหรับคลิปนี้ก็
จบแล้ว
จบแล้วใครชอบก็
หมดแล้ว
อย่าลืมติดตามคลิปอื่นๆหนูและก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะ กดกระดิ่งด้วย
โอเค ไปละ กลับบ้านละ ไป
Thank you for watching.